านเป็นผู้ผลิตนะครับแล้วท่านจำแนกประเภทสารเคมีตามของ GHS เขาเนี่ยอาจจะต้องใช้ความรู้ด้านเคมีเยอะหน่อย เยอะมากทีเดียวแหละ <laughs> นะครับเพราะว่าท่านบางอย่างมันก็ต้องตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลเนาะการคำนวณอะไรพวกนี้นะครับ อย่างเงี้ยฮะพวกนี้เกณฑ์สำหรับก๊าซไวไฟใช่ไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับอุณหภูมิเท่านี้20 องศาเซลเซียสความ ดันบรรยากาศเท่านี้นะครับจุดติดไฟจะมีส่วนผสม 13% อะไรพวกนี้ 12% พวกนี้ใช้อากาศ 12% พวกนี้ ออกซิเจน balance พวกนี้ท่านก็ต้องเข้าใจมันด้วยนะครับเห็นไหมฮะ เขาจะมีเกณฑ์ของเขาเลยเนี่ย เป็นสาร ก๊าซ เป็นก๊าซหรือของผสมใช่ไม่ใช่เนี่ยมันจะมี flow เลยฮะถ้าไม่ใช่มาทางนี้ ถ้าใช่มาทางนี้ นะครับ ก็จะถ้าใช่กลายเป็นกลุ่มหนึ่งถ้าไม่ใช่กลายเป็นกลุ่มสองอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีตัวอย่างเนี่ยฮะประเภทของสารผสม สารหลายตัวผสมกันแล้วก็คำนวณ เห็นไหมครับมีสูตรคำนวณด้วย อันนี้คือเป็นโฟลว์สำหรับการตัดสินใจแต่ละประเภทสารแต่ละประเภทก็จะมีโฟลว์แบบนี้ให้ ว่าอันนี้เข้าข่ายเป็นประเภทนี้ไหมเข้าข่ายเป็นประเภทนี้ไหม นะครับ โดยปกติเขาจะจำแนก สถานะก่อน ของเหลวของแข็งก๊าซก่อนแล้วค่อยมาพิจารณาคุณสมบัติที่เป็นคุณสมบัติเคมีคุณสมบัติทางกายภาพ นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรูปแบบของการขนส่งสินค้าอันตรายพวกนี้ หลักเกณฑ์แต่เดิมทีของเขาเนี่ยเขาจะพิจารณากายภาพเป็นหลัก เขา จะซีเรียสเรื่องการระเบิดการออกซิไดซ์ อะไรพวกนี้นะครับ เป็นหลักนะครับ การไวไฟการระเบิดพวกนี้เขาจะพิจารณาเป็นหลักก่อน ในการจัดเก็บหรือว่าการขนส่งนะแต่นี่คือตัว GHS เนี่ยเขาจะมีการประเมินในเรื่องของสุขภาพด้วยแล้วก็การประเมินในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยซึ่งตัวการขนส่งเนี่ยเขาจะไม่มีเกณฑ์เหล่านี้ นะครับ แต่ทาง UN ก็บอกนะครับว่า ของ UN เองเนี่ยไอเกณฑ์การขนส่งเนี่ยเขาจะปรับเกณฑ์ให้มันสอดคล้องกับของ GHS ปรับมาให้มันมาเข้ากับ GHS ให้ได้นะครับ ของพวกการเกษตรก็เหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้พูดถึงตัวขององค์การอาหารและยาเลยนะอย.เขารับผิดชอบเรื่องของพวกผลิตภัณฑ์อันตรายที่มันขายในท้องตลาดด้วยนะเขาก็ทำ GHS เหมือนกันเขามีกฎหมายชุด ตั้งแต่ปี 58เขามีกฎหมายชุดในเรื่องของฉลากของ labeling เหมือนกัน แต่ว่าตัวอย.อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับเรามากนักนะครับผมก็เลยไม่ได้พูดถึงก็เลยตัดออกไปนะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นตัวการจำแนก ต่อสุขภาพเนาะมันก็จะมีประเภทย่อยออกมาอีกใช่ไหมครับ มีประเภทย่อยออกมาอีก อันนี้ผมเอา ของไทยเนี่ยแหละ นะครับของกฎหมายไทยนะฮะ ผมตัดเอาเป็นตัวอย่างแล้วกัน ในการพิจารณาเกณฑ์ในการพิจารณาสุขภาพก็คือตัวนี้ความเป็นพิษเฉียบพลันตัวนี้ เป็นเนี่ยผมตัดมาตัวนี้นะฮะ ความเป็นพิษเฉียบพลันเนี่ยนะครับ ที่เราแยกเป็น category ย่อยๆ1 2 3 4 5เนี่ย ผมก็ไปตัดเกณฑ์เข้ามาไปครอปเอาเกณฑ์เข้ามาให้ท่านดูว่าอ๋อ เขาเนี่ยความพิษเฉียบพลันเนี่ยเขาพิจารณาอะไรบ้าง นะครับนะ ถ้าไปเอาของกระทรวงอุตสาหกรรมเลยที่เราเปิดดูแต่ตอนแรกเนี่ยเขาจะเป็นตารางหน้าตาตรงนี้แหละ เขาจะจำแนกตามค่า LD50 LC50 นะครับ หลายท่านก็อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับพวก ไอตัว ไอ้ wording LD50 TLV BLV PL อะไรพวกนี้เนาะ ก็เดี๋ยวฟังไปก่อนนะ <laughs> ฟังไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว ตอนที่ผมมาแชร์เรื่อง SDS เนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายค่าเหล่านี้เพิ่มเติมขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นในส่วนของทางพิษวิทยานะครับ ก็เขาตัดสินอยู่ที่ค่า LD50 เนาะ เห็นไหมครับเขาเรียงตามลำดับ LD50 นี่เลยตามนี้ อันนี้จะดูเป็นภาษาไทยนี่ดูยากนะพอมาเป็นตารางของGHS ดูง่ายขึ้นนะ <laughs> ผมว่ามันดูง่ายขึ้นนะเนี่ย เราก็ไปลอกอันนี้เรามาแล้วมาเขียนเป็นของไทย ของไทยเรามาแบบนี้เลยเนี่ยเอามาแบบนี้ผมก็อ่านแล้วก็งงๆดูยากนิดนึงต้องมานั่งเรียงลำดับเนี่ยนั่นเองแต่ถ้าเป็นดูของต่างประเทศ เนี่ยเขาก็ใส่ให้มาเลยฮะ ค่า LD 50 LC 50 พวกเนี้ย นะครับเขาก็ใส่ตัวเลขไว้ให้เลย ใช่ไหมครับเข้าทางปาก ได้เท่าไหร่เข้าทางผิวหนังได้เท่าไหร่ ถ้าเป็นแก๊สเข้ามาจะ ต้องเข้มข้นขนาดไหน ถ้าเป็นไอระเหยถ้าเป็นฝุ่นเป็นละอองเข้มข้นขนาดไหนนะครับ ก็เรียงลำดับเลย category 1 2 3 4 5 5 category 5ประเภทย่อย ใช่ไหมฮะเขาก็จะบอกไปเลย อย่างที่บอกนะ มันแยกประเภท ลักษณะของอันตรายแต่มันไม่ได้บอกถึงความเสี่ยงเนาะ นะครับ อันนี้ตัดมาให้ท่านดูนะฮะ ถ้าเป็นของสิ่งแวดล้อมก็จะมีอยู่นิดนึงไม่มากนะครับ เป็น อันตราย ประเภทที่ลงน้ำแล้วก็เกิดอันตรายเฉียบพลันแล้วก็เกิดระยะยาวนะครับก็จะมี category ย่อย1 2 3ถ้าเป็นระยะยาวก็1 2 3 4เกณฑ์เหล่านี้มีนะครับมีอยู่ในหนังสือเลย ยาวมากนะครับ แล้วก็ความเป็นอันตรายต่อ ชั้นโอโซนนะครับก็จะมีเกณฑ์มี criteria เห็นไหมฮะ อันนี้ นะครับผมก็ตัดเกณฑ์เข้ามาให้ท่านได้เห็นหน่อย criteria เขาหน่อยว่า เฮ้ยอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมในน้ำเนี่ย นะครับเขาพิจารณากันยังไงนะครับ เห็นไหมฮะสำหรับสารเดี่ยวสารผสมที่ผ่านการทดลองเขาก็ตัดสินกันด้วยค่า LD50 EC50 พวกนี้นะครับ เนี่ยพวกนี้นะครับ ท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเนาะ LDLC เดี๋ยวเล่าให้ฟังในส่วนของ MSDS ตอนที่มาแชร์เรื่อง MSDS อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะมีเกณฑ์ ในการตัดสินนะครับเพื่อจำแนกประเภท โอเค part แรกผมจบไปนะสำหรับ เพราะว่าผมจะคุย3กลุ่ม3ส่วนนะครับ จะคุย3ส่วนส่วนของการจำแนกประเภทนะครับ และก็ส่วนของฉลาก แล้วก็ส่วนของข้อมูล SDS อันนี้เมื่อกี้ผมคุยไปส่วนของการจำแนกประเภท นะครับ ทีนี้มี ท่านใดที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ ไม่ถามเลย เข้าใจสุดยอดยอดเยี่ยม
ว่าถามแล้วหาว่าแซวอะฮะ
อืม
อ่ะไม่เป็นไรครับ จริงๆรายละเอียดของเขาเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงถ้าเราไปอ่านเอง อันนี้ผมอยากให้เห็นภาพรวมๆให้มันเกิดขึ้นก่อน แล้วก็ไอตัวที่มันอีลุงตุงนางยุ่งเหยิงเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปลึกลงอีกทีหนึ่งให้เห็นภาพรวมก่อนว่าเราคุยกัน3ก้อนนี้ก่อน นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะวนกลับไปกลับมาอย่างนี้หน่อยหนึ่งนะเพื่อให้ท่านได้เห็นภาพรวมขึ้นมาก่อน อาจารย์อภิวัฒน์ยกมือ <laughs> นะฮะใช่ไหมครับสวัสดีปีใหม่ครับอาจารย์อภิวัฒน์ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอโทษทีครับ
ครับ
ติดงานอีลุงตุงนางเพิ่งมาเข้านี่
ยินดีครับอาจารย์
อาจารย์อาจารย์ครับเดี๋ยวถาม อาจจะถามล่วงหน้าไปก่อนก็ได้ ถ้าอาจารย์อยู่ในบทเรียนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้คือมันมีตัวที่เขาเรียกอะไรอ่ะ โหมดขนส่งกับโหมด GHS เนี่ยฮะ
โหมดขนส่งกับโหมด GHS ครับผม
ครับ ใช่ครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะแตะตรงนี้นิดนึงเพราะว่า คือสมมติถ้าเกิดคนเอาไปใช้เนี่ยผมเคยศึกษาเรื่องนี้มานานแล้วเดี๋ยวนี้ก็ลืมๆไปแล้วก็คือ
ดีมากเลยครับอาจารย์
ถ้าเราขึ้นเราส่งของทางเรือหรือว่าขึ้นทางเครื่องบินเนี่ยเขาจะไม่ DG ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าศัพท์ง่ายๆเรียก DG เนี่ย อันนี้นี่มันสัมพันธ์กันยังไงครับระหว่างไอ้ GHS กับไอ้ ADG เนี่ย
ครับ อ๋อขอบคุณมากครับสำหรับคำถาม <laughs> ตัวจริงๆตัวของ DG ที่อาจารย์อภิวัฒน์ถามเนี่ย เขาก็ถูก merge ก็คือตัว GHS เนี่ยมันก็เป็นของ UN เหมือนกันเนาะ UN เหมือนกันเป็นของ
ใช่ครับ
UN เหมือนกันเขาก็ถูก merge มาใส่กับตัว GHS เนี่ยนะครับ แต่ว่ามันก็ merge มาไม่หมด มันก็ merge มาไม่หมด ทีเนี้ยไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ การเปลี่ยน revision การเปลี่ยนการปรับเนี่ย ทางสหประชาชาติเนี่ย ผมก็ดูข้อมูลของเขานะเขาก็บอกว่า เขาก็พยายามที่จะปรับให้ตัว DG เนี่ยมันมา พยายามเข้ามา comply ให้ได้มากที่สุดเนี่ย ปรับมาให้ได้มากที่สุดเนี่ยเป็นของ GHS แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันก็ยังคล่อมกันอยู่เนาะอาจารย์เนาะ มันก็ยังมีบางส่วนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะDG ก็แยกต่างหากเนาะ GHS ก็แยกต่างหาก อาจารย์อภิวัฒน์มีประสบการณ์ในส่วนของ DG เยอะไหมฮะแชร์ให้หน่อยสิครับเพราะว่าประสบการณ์ในส่วน DG เนี่ยผมไม่ค่อยมีเลยครับอาจารย์
ผม มันจะลืมๆกันเป็นซะเยอะนะฮะเพราะว่าผมใช้ตัวนี้ในเมื่อก่อนนี้แต่ว่าพอจะเอาเท่าพูดได้เท่าที่จำได้
ครับ
นะก็คือบอกว่า เพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมจะใช้ DG เยอะกว่า GHS
อืม
นะเพราะว่า
DG เขาเกิดก่อนอยู่แล้วนะอาจารย์เนาะ
ใช่ว่าต้องไปนั่งเรียนกันแล้วพวกนี้มันเพราะว่าไอ้พวก DG มันจะเอาพวกไอ้ เขาเรียกอะไร labeling แล้วก็พวกนี้ต่างๆเนี่ยมาใส่รวมๆเข้าไปด้วยกัน
อืม
เพราะว่าเวลาเราขนส่งต่างๆเนี่ย เราขนส่ง มันเขาเรียกว่า DG by air กับ by sea ใช่ไหมฮะมันจะมีสอง
อืม ครับ
ถ้ามันมีโค้ดตัวนึงเรียกว่า IMDG International Maritime Dangerous Goods of Dangerous Goods เนี่ยมันคือตัวนั้นก็คือเป็นของ ทางเรือ แต่ถ้าเกิดว่าคนส่งทางอากาศก็อีกตัวหนึ่งเพราะพวกนี้เนี่ยมันจะบอกว่าเวลาคุณส่งของออกไปทาง
ครับ
ไม่ว่าจะ ship ไปทางเรือ อย่างสมมุติว่า ผมจะส่งผมเป็นบริษัทส่งน้ำมัน
ครับ
น้ำมันเครื่องเนี่ย แล้วผมก็ใส่เรือบรรทุกสินค้าไปส่งเนี่ย ผมก็ต้องลงพวกนี้ไปให้หมด แล้วก็มีวิธีการติดป้ายนะไอ้พวกเนี้ย ถ้าเราไป search ภาษาไทยไม่ค่อยเจอแต่ว่าถ้า search ภาษาอังกฤษจะเจอง่ายมาก
อืม
นะแล้วก็เราใส่เข้าไปแล้วติดป้ายวิธีการติดป้ายติดยังไงคอนเทนเนอร์จะต้องเป็นลักษณะแบบไหนเนี่ย พวกนี้ไม่ต้องจำอะฮะเพราะว่าเวลาไปถึงเนี่ยก็คือเปิดตำราเอา
อืม
มีคู่มือแล้วก็เป็นถัง IBC เป็น
มีคู่มือ
IBC ต่างๆ พวกนี้
ครับ
ถังพวกนี้จะใส่แบบไหนคอนเทนเนอร์ต่างๆ พวกนี้เพราะว่าเวลาเราผ่านไปตรวจเราต้องมีคือถ้าเราไปชิปปิ้งไปเนี่ยก็จะมีพวกฝ่ายชิปปิ้งที่มันมีผู้เชี่ยวชาญทางด้าน
ครับ
คอยตรวจว่าผ่านหรือไม่ผ่านเพราะไม่งั้นเนี่ยไปถึงท่าเรือถูก reject
ใช่ใช่เพราะว่าตัวการขนส่งเนี่ยเขาจะไม่ได้กำหนดเฉพาะ labeling นะอาจารย์เขากำหนดประเภทของเขาเรียกหีบ packaging ด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ packaging
ครับถ้าใส่ packaging ไม่ตาม type ของเขาเขาก็ไม่ให้ผ่านด้วยนะ
แบบเนี้ยที่อาจารย์โชว์อยู่เนี่ยฮะ
เนี่ยอันเนี้ย ครับ
แบบนี้แล้วเขาก็ขึ้นมาแล้วก็เราส่งไปเสร็จแล้วก็มี manifesting อีก
ครับ
เพราะ manifesting อ่ะเพราะว่าพวกที่ทำงานเกี่ยวพวกผมยกเว้นเฉพาะผมยกตัวอย่างให้ฟังเฉพาะการเดินเรือก่อน
อันนี้ ครับ
ใช่ไหมเพราะการเดินเรือเนี่ยมันต้องมีกำหนดว่า เป็นผู้แทนฝ่ายส่งเป็นผู้แทนฝ่ายเดินเรือแล้วก็มีผู้แทนฝ่ายรับ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นไอ้ N1 manifest เนี่ยมัน มี4 copy เลย
อืม
เป็น carbon copy อ่ะเขียนใบหนึ่งทะลุ4ใบเลยแล้วแต่ละคนเซ็นเซ็นเซ็นเสร็จของใครก็ฉีกฉีกฉีกถ้าแบบนี้มีคนส่งคนรับ
ครับ
คนส่งคนขนส่งแล้วก็คนปลายทาง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ 3-4ใบเนี่ยพอไปถึงคนปลายทางเสร็จปุ๊บก็เสร็จเรียบร้อยมันจะมีใบหนึ่งเสร็จแล้วส่งกลับมาที่ต้นทาง
ครับ ครับ
transporter อะไรพวกนี้อย่างเช่นในเรือเนี่ยอย่างน้อยกัปตันเรือจะต้อง
แล้วอาจารย์
อะไรนะฮะ ครับผมอาจารย์คุยต่อได้ฮะ
ก็จะมีกัปตันเรือ หรือว่าผู้มอบหมายหนึ่งคนที่ไปฝึกอบรมทางด้านนี้โดยเฉพาะเพื่อมาเซ็น
ครับ
manifest ตรงนี้
อืม
เพราะหมายความว่าถ้าเกิดว่าถ้าลงไปเรือพวกคืออย่างไอ้พวกถังคอนเทนเนอร์ต่างๆถ้าไม่เหมาะสมแล้วก็ incompatible คือไอสารเคมีที่อยู่ด้วยกันไม่ได้และแพ็คอยู่ในคอนเทนเนอร์เดียวกันเขาจะไม่รับ
ครับใช่ใช่ครับ
แบบนี้ เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บพวกนี้เอกสารยุบยับไปหมดเลยถ้าเกิดว่าถ้ารับเข้าไปแล้วถ้าเกิดอันตรายเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยประกันเข้าสอบสวนในพวกนี้ ผิดกฎเขาเนี่ยไม่จ่ายนะฮะ
ใช่ใช่
เพราะพวกนี้เนี่ยก็คือมาแชร์ให้ฟังเพราะว่าอันนี้คือประสบการณ์ที่เคยมีมา ตั้งแต่สมัยสัก20
โอ้
ปีแล้วตอนนี้
ครับ
ก็ลืมไปแล้ว
อื
<laughs> เพราะไม่
มอืม
ได้กลับไปใช้ตรงนี้มากก็ลืมไปแล้ว
ครับศาสตร์ในการดีจีก็จะแตกต่างกันนะอาจารย์เนาะก็จะแยกมาอีกเนาะทางถนนทางอากาศทางเรือใช่ไหมอาจารย์
ใช่ฮะเพราะว่า DG เนี่ยจะมี
อืม
Sea Air Land
อืม
เพราะพวกนี้เนี่ยเวลาตอนนั้นเข้าไปเรียนกันเนี่ยไปนั่งเรียนกันเนี่ยมันแยกประเภทเลยนะ
ครับ
เพราะผมจะมีทั้ง Sea Air Land
อืม
แต่ผมจะหนักทางด้าน Sea กับ Air
ครับ
Air นี่ของน้อยหน่อยแต่ว่า Land ไอ Sea เนี่ยของเยอะมากเพราะขนส่งทางเรือเนี่ย
ครับ
พวกถังน้ำมันแม้กระทั่งพวกที่เป็น เขาเรียกอะไรอะ กากอุตสาหกรรมที่ส่งไปทางเรือ
อืม
ก่อนจะทำก็ต้องมาคิดกันก่อนว่าไอ้พวกกากที่ออกมาจากอุตสาหกรรมที่เราทำอยู่เนี่ยออกมาเสร็จปุ๊บต้องไปนั่ง classify ตรงนี้เป็นไหนแล้วก็ออกพวก label ตรงนี้เตรียมไว้ก่อนไม่ใช่จู่ๆไปทำเสร็จแล้วก็มาคิดทีหลังไม่ทันนะฮะ
อืมอืมอืม
ก็เตรียมแล้วก็เตรียมถังเขาจะมีถังมาตรฐานเขาเป็นถังต้องมันถ้า classify ของ waste เนี่ยต้องเป็นถังสีน้ำเงิน
ครับ
แล้ว สีน้ำเงินของเขาเลยนะไม่ไปซื้อสีน้ำเงินที่ไหนก็ได้ในตลาด เนี่ยแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ไปซื้อถังพลาสติกเขาจะมีสเปคว่าถังพลาสติกนี้ต้องเป็นถังขนาดไหนขนาดไหนมันจะมีโค้ดบอกถังหมดเลยตอนนี้
อืม
แล้วเราก็มีหน้าที่ส่งเสร็จปุ๊บติด label ให้ถูกต้องแล้วก็ส่งลงเรือแล้วก็ manifest ไปเงี้ย
ครับ
นะไอ้พวกนี้นี่คือแชร์ให้ฟังเพราะว่าไม่คือตรงนี้เนี่ยเรื่องมันเยอะเพราะเวลาไปทำจริงเนี่ยหนังสือที่อาจารย์บอกเนี่ยเล่มสีส้มอะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ย ติดห้องพวกอะไรพวกชิปปิ้งเลยล่ะ
ครับ
เพราะเขาจำไม่หมดหรอกแต่เขารู้ว่าจะเปิดหน้าไหนดูอะไร
ใช่ฮะ600-700หน้านะอาจารย์จำหมดได้ที่ไหนล่ะ
ใช่ไม่มีใครเข้ามาจำกันแล้วฮะเพียงแต่ว่าเขาเข้าใจเวลาไป
ใช่ก็เปิด
train เนี่ย train เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็ไป train ให้รู้จักวิธีเปิดหนังสือเรื่องของเรื่อง
ใช่ใช่จริงอาจารย์กำลังจะบอกเลยว่าต้องเปิดหน้าไหนมัน concept มันว่าไงใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่
เออ เออแล้วก็เปิดเอา concept มันมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เปิดเอา
ก็ ครับ
มันแยกกันอยู่นะอาจารย์ GHS กับตัว DG เนี่ยจริงๆเขาก็พยายามที่จะ ให้ G มัน comply กันแต่ว่ามันไม่หมดนะเพราะว่าตัว จุดประสงค์แล้วกัน จุดประสงค์ของ GHS เนี่ยมันคือสื่อสารนะอาจารย์
ฮะ
สื่อสารคือสื่อสารตัว SDS กับสื่อสารที่เป็น labeling ให้เป็นระบบเดียวกัน แต่ตัวการข้อกำหนดของการขนส่งของเขาเนี่ยเขาก็จะ นอกจากตัว labeling แล้วก็จะมีเรื่องของ packaging เรื่องของการเก็บไว้ด้วยกันไม่ได้ อันนี้ต้องห่างกันนะ เก็บแบบมีเงื่อนไขอะไรพวกนี้มันจะมี มัน จะเป็นศาสตร์แยกอีกอันหนึ่งอาจารย์
อืม
ที่มันใกล้เคียงกันน่าที่สุด พอจะใช้ด้วยกันได้ <laughs> ผมว่ามันคือไอ้ตัว pictogram เนี่ย ที่พอจะยอมรับแล้วก็ใช้ด้วยกันได้
ใช่ครับก็นั่นฮะก็เป็นแชร์
นะฮะ แค่ pictogram นี่เท่านั้นเอง
ฮะว่าเพราะมันแชร์กันนี้เพราะว่าเผื่อ อาจจะมีบางท่านที่มาจาก
สาย chemical มีไหมฮะ
มีไหมฮะ
<laughs> มีไหม
ที่ฟัง
สายโลจิสติก นะฮะ ขนส่งวัตถุอันตราย ขนส่ง สินค้าอันตรายเนี่ยเขาก็จะใช้ตำราไอ้เล่มสีส้มอ่ะ Orange Book <laughs> อ่าฮะ โอเค ขอบคุณครับอาจารย์พิวัตรขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับผม โอเคครับผม ว่าจะพาเปิด ถึงไหนแล้ววันนี้อาจารย์พิวัตรถามพอดี ครับ อันนี้พวกอย่างที่อาจารย์พิวัตรบอกเลยนะครับ หนังสือตัว GHS เนี่ย500-600หน้าเหมือนกันนะกับตัว DG เนี่ย600-700หน้าเหมือนกัน เพราะนั้นเวลา train เนี่ยเขาก็จะ train ให้เราเห็น concept แล้วก็ให้เปิดหนังสือเป็นอ่ะ <laughs> ให้เปิดหนังสือเป็น ทีนี้ในเรื่องของการเอาไปใช้